ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม้พาเลทอ้อยนะคะ ค่ะ วันนี้ เราจะเริ่ม ถ่ายทำนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันที่ว่าวันที่2ถัดจากการล็อกดาวน์ของสงขลานะคะ อันนี้เมืองอยู่เมืองปะดังเบซาสะเดา จังหวัดสงขลานะคะ ค่ะ อันนี้เริ่มออกจากบ้านที่ปะดังเบซานะคะ บ้านไม้พาเลทอ้อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เลี้ยวซ้าย เราจะต้องไปนิดนึงถึงจะยูเทิร์นเข้าไปนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักนะคะ ที่มาจากกรุงเทพมาจากอะไรก็จะมาถึงด่านศุลกากรปะดังเบซาเพื่อออกไป ประเทศมาเลเซียนะคะ อันนี้ก็ลองชมนะคะ คือภาพอาจจะไม่นิ่งนะคะ แต่ว่าก็พยายามถ่ายทำให้ชมค่ะ ตามเวลาเย็นนั้นก็ประมาณ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ค่ะ ชมภาพกันไป ต้องไปยูเทิร์นนะคะ อันนี้ก็จะเห็นป้ายข้างหน้าคือปะดังเบซานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะยูเทิร์นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะยูเทิร์นก่อนนะคะ ถึงจะเข้าไปในตัวของปะดังเบซานะคะ ตรงนี้แค่ไปตลาด ไปซื้อของไปดูเมืองทั่วๆไปค่ะ อันนี้ล็อกดาวน์ของวันที่2นะคะ วันที่ออกอากาศวันนี้ก็จะเป็นสิ้นเดือนแล้วนะคะ วันที่1สิงหาออกอากาศค่ะ คือเราก็จะไม่ได้จำกัดเวลา คือมีเวลาว่างก็จะมานั่งบรรยายค่ะ อันนี้ก็จะเห็นป้ายตรงนี้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สู่เมืองปะดังเบซา ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาค่ะ ถ้าผิดพลาดบรรยายผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ผู้คนก็จะเงียบเหงามากหลังจากล็อกดาวน์วันที่2นะคะ ซึ่งจะตรงกับวันนี้จะตรงกับวันรายาหรือไงเนี่ยค่ะ ของ พี่น้องชาวมุสลิมค่ะ ก็อันนี้ก็ไปถึงนะคะ ค่ะ ที่เราสถานที่ราชการที่เราจะถึงคือด้านขวามือก็จะเป็นโรงพักนะคะ ไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชุมชนบ้านต้นพยอมค่ะ ชุมชนบ้านต้นพยอมนะคะ ค่ะ ก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นว่า รถก็จะปกติเนี่ยจะมีรถเทรลเลอร์วิ่งมาส่งสินค้านะคะ ตอนนี้ก็จะเงียบไปเยอะมาก มีเหมือนกันค่ะ แต่มีอาจจะมีช่วงเช้านะคะ ค่ะ ลองชมกันไปค่อยๆขึ้นไป ขวามือด้านขวามือก็จะเป็นโรงพักค่ะ สถานีตำรวจภูธรตำบลปะดังเบซาค่ะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ซ้ายมือก็จะเป็นด่านศุลกากรปะดังเบซา ค่ะ ถ้าเราจะไปมาเลเซียเราต้องเลี้ยวเข้าไปในด่านศุลกากรเราถึงจะไปมาเลเซียได้นะคะค่ะประตูด่านก็ปิดลงค่ะส่งได้เฉพาะสินค้าค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนมีนาของปีที่แล้วก็ปิดผู้คนก็ไม่มีการสัญจรไปมานะคะขวามือก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรตำบลประดังเบซาค่ะเห็นไหมด่านศุลกากรประดังเบซาค่ะเห็นป้ายชัดเจน ตรงนี้ก็จะให้ชมไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายสินค้าค่ะหมายถึงว่า รถเทรลเลอร์ก็จะเลี้ยวเข้าซ้ายมือตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเลี้ยวซ้ายตรงนี้จะเข้าไปมาเลเซียนะคะแต่ว่าเราจะไปในตลาดของตำบลประดังนะคะ ค่ะตรงนี้ก็ค่อยๆไป ตอนนี้ก็จะสุดเขตของด่านศุลกากรด้านหน้าตรงเป็นตึกก็จะเป็นสำนักงานของตรวจคนเข้าเมืองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางแยก ที่เราจะไปก็คือที่ถ่ายสินค้าค่ะนี่ก็จะมีรถเทรลเลอร์จอดตรงนี้ไปถ่ายสินค้าที่รถไฟนะคะ ถ้ามาถ่ายสินค้ารถไฟก็จะต้องไปทางนี้ค่ะเพื่อไปลงที่สถานีประดังเบซาค่ะประดังเบซาเราเนี่ยก็จะมี คือชื่อเมืองจะตรงกันค่ะมาเลเซียก็จะเป็นประดังเบซาไทยก็จะเป็นประดังเบซาเหมือนกันค่ะชื่อเดียวกันค่ะแต่อยู่คนละประเทศนะคะ อันนี้ก็ เป็น immigration นะคะ ตรงนี้เราก็จะเลี้ยวไปตลาดนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นโรงเรียนค่ะ จะเป็นโรงเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็น immigration นะคะจนสุดรั้วแนวรั้วก็จะเป็น immigration ค่ะ ผู้คนก็จะเงียบเหงานะคะช่วงนี้ช่วงโควิดหรือช่วงล็อกดาวน์เนี่ย วันนี้รู้สึกจะเป็นวันที่2นะคะ ถ้าไม้พาเลทอ้อยจำไม่ผิดนะคะ ค่ะตรงนี้เราก็จะเริ่มไปตลาดนะคะก่อนจะไปถึงตลาดเนี่ยเราต้องผ่านทางรถไฟนะคะ ก็จะมีสถานีรถไฟเล็กๆค่ะ ก็จะวิ่งแค่ ไกลก็มีค่ะแต่ไกลต้องไปขึ้นที่หาดใหญ่แต่ว่าสถานีประดังก็จะวิ่งไปถึงหาดใหญ่ได้นะคะ มีวันละ2เที่ยวค่ะ ตรงนี้ข้ามทางรถไฟนะคะ ค่ะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยก็จะไปถึงไปที่สถานี รถไฟประดังเบซานะคะก็จะเป็นเล็กๆค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟของฝั่งประดังเบซาฝั่งไทยนะคะจะมี2ฝั่งค่ะ ฝั่งด้านประดังเบซามาเลเซียก็มีนะคะ ค่ะตรงนี้ ปกติเนี่ยจะรถจะวิ่งกันกวักไขว่ค่ะแต่ตอนนี้ตรงนี้เป็นสถานี รถไฟของประดังเบซาค่ะ ปกติก็จะมีทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งผู้คนสัญจรแต่ว่าด้วย โควิดเนาะโควิดระบาดก็ประกาศภาวะว่าต้องล็อกดาวน์ อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะคะผู้คนก็ต้องออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าซื้ออาหารกันนะคะ เมืองปาดังเบซาก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะเป็นตำบลเล็กๆค่ะ ก็จะมีพรมแดนติดประเทศมาเลเซียนะคะ ส่วนมากผู้คนก็จะเข้าไปทำงาน ในประเทศมาเลเซียนะคะ ไปเช้าเย็นก็กลับมาแต่ยุคโควิดทุกอย่างก็ปิดหมดนะคะ ก็จะมีอาชีพทำสวนยางพาราค้าขายค่ะค้าขายก็ส่วนมากก็ผู้คนในมาเลเซียจะออกมาซื้อสินค้านะคะแต่พอปิดตั้งแต่ปีที่แล้ว31เดือน ไม่ใช่31สิเดือนมีนา ของปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็เริ่มปิดด่านพอปิดด่านผู้คนก็มาเลก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลยค่ะ ตลาดก็ตรงนี้ก็จะเงียบเหงามากเลยนะคะ ปกติตรงนี้ก็จะเป็นขนถ่ายสินค้านะคะเพราะซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น ที่ขนถ่ายสินค้าค่ะ ก็จะเป็นรถไฟนะคะ สถานที่รถไฟที่แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นคาบเกี่ยวระหว่างไทยกับมาเลเซียจะอยู่จะมีรั้วแนวรั้วกั้นค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นมาเลเซียฝั่งนี้ก็จะเป็นไทยค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าไปในตลาดแล้วนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็น แป๊กงของปาดังเบซานะคะ ก็จะมีศาลเจ้านะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าของเมืองปาดังเบซานะคะ ผู้คนที่นี่ก็จะออกมาซื้อของในยามเย็นนะคะ เดี๋ยว ถนนอาจจะเล็กๆนะคะเพราะว่าดั้งเดิมก็ไม่ได้วางผังเมืองไว้ รองรับอะไรมากมายก็เป็น ตำบลเล็กๆนะคะ อันนี้แนวรั้วด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นประเทศมาเลเซียจะเห็นแนวรั้วใช่ไหมคะ ด้านขวาก็จะเป็นประเทศไทย ด้านเข้าแนวรั้วตรงโน้นก็จะเป็นประเทศมาเลเซียค่ะ พรมแดนก็อยู่ติดกันเลยค่ะ ปกติพรมแดนไทยพรมแดนที่อื่นเนี่ยเขาจะต้องห่างจากพรมแดนนะคะแต่ตรงเนี้ย มันเป็น เมืองเล็กๆดั้งเดิมซึ่งมามีแต่แรกก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะจะเป็นแนวรั้วกั้น มาเลอยู่ฝั่งนี้ไทยอยู่ฝั่งนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงสีแดงๆหลังคาสีแดงข้างหน้าเนี่ยแต่ก่อนเป็นที่ job border ได้นะคะคือมาเลเซียจะออกตรงนี้ก็ได้มันจะเป็นด่านเล็กๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าไปฝั่งมาเลค่ะตรงเนี้ยค่ะเดิมทีก็เป็น immigration เก่าเป็นเล็กๆนะคะ นี่ถนนเส้นนี้ก็จะไป ตลาดค่ะ อันนี้วนกันรอบปะดังเบซาก็แล้วกันนะคะวนดูกันไป มันเงียบเหงามากเลยนะคะเนี่ยดูสิบรรยากาศ มันไม่เคยมีแบบนี้เลยนะ โอ้อยู่ปะดังมานี่ก็30 กว่าปีแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ก็จะเลี้ยวเข้าไปเส้นใจกลางหลักของเมืองปะดังนะสี่แยกใจกลางเมืองนะคะ ดูสิผู้คน เงียบ การร้านค้าก็จะปิดตัวลง ทุกคนกลัวโควิดโควิดทำเอาเศรษฐกิจพังบ้านเมืองต้องปิดตัว ผู้คนบ้านเมืองร้างผู้คนต้องย้ายอพยพกลับถิ่นเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกใจกลางของตำบลปะดังนะคะ ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงแรมไลท์เฮาส์ค่ะ มีเซเว่นเซเว่นก็ปิดตัวลงนะคะเซเว่นสาขานี้ก็ปิดตัวลงค่ะ อันนี้ก็จะเข้าเป็นตลาดเย็นค่ะอันนี้ตลาดเย็นหมายถึงว่า แม่ค้าพ่อค้าก็จะเข็นรถมาขายของค่ะตรงนี้นะคะถนนเส้นหลักที่จะขายของตอนเย็นค่ะ โอ้ดูผู้คน อยู่กันไปเมืองปะดังเมืองเล็กๆนะ ขับรถก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ก็ไม่ได้ขับเร็วรวดเร็วอะไรกันตรงนี้นะคะเพราะเป็นเขตของตลาดนะคะ แต่ดูซิว่าปกติมันคนผู้คนก็จะเดินกันเต็มเนาะ แต่วันนี้ก็ ทำไงได้เนาะยุคนี้อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ ก็ชมกันไปดูซิ ตรงนี้ก็จะมีเซเว่นอีกสาขาหนึ่งนะคะ ปะดังเบซาก็จะมีเซเว่น3สาขาตอนนี้ปิดไป1สาขาก็เหลือ2สาขานะคะ ตรงนี้ก็จะตรงไปถึงวงเวียนตรงโน้น เล็กๆนะคะ จะมีของขายตอนเย็นแม่ค้าพ่อค้าก็จะทำ ข้าวปลาอาหารมาขายกัน2ฝากถนนนะคะก็จะอยู่ในเส้นหลักตรงนี้เลยค่ะ ค่ะเส้นหลักตรงนี้เลยนะคะ มีแค่นี้นะคะเนี่ยดูสิปะดังเบซาก็จะมีเส้นเดียวเล็กๆยาวไม่ถึง2 กิโลค่ะ เนี่ยตรงนี้นะคะ ขับเร็วไม่ได้ในตลาดนะคะต้องค่อยๆกระดึบคืบคลานไป ตรงนี้ก็จะถึง วงเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็มาวนดูเห็นไหม ไม่มีแล้วตอนนี้ผู้คนที่ว่าเคยจอดรถขายของขายอะไรกันรถเข็นเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ ทยอยทยอยปิดตัวกันลงไปนะคะ ตรงไปตรงนี้ก็จะไปตลาดสดทีนี้เราก็จะไปดูตลาดสดนะคะว่าตลาดสดเป็นยังไง นะคะ ดู ปกติตอนเย็นเนี่ยคนจะออกมาซื้อของกันเยอะแต่ดูสิเนี่ย มันเงียบไปเลยนะคะเนี่ย เหมือนเมืองร้างไหม <laughs> โควิดมาทีเดียว เมืองแทบจะร้างกันหมดละ เศรษฐกิจก็ล่มสลายกันไป ผู้คนก็ต้องดิ้นรนช่วยเหลือตัวเอง บางท่านก็ถิ่นฐานเดิมทางอีสานก็กลับถิ่นฐานเดิมทางเหนือทางอีสานก็กลับ เมืองปาดังเบซาเคยรุ่งเรืองนะ แต่ยุคนี้เป็นยุคที่เงียบเหงาที่สุดเลย อันนี้ก็จะตรงไปก็จะเป็นตลาดสด แต่ไปถึงตรงนั้นก็ต้องเลี้ยวลงไป ดูสิเนี่ยรถวิ่งกี่คันเนี่ยนับกันได้เลยเนี่ย ร้านรวงก็เริ่มปิดตัวลงกันปกติเนี่ยตอนเย็นคนจะออกมาซื้อของกัน ใกล้ค่ำเนี่ยคนจะต้องออกมาหาซื้อของกิน ดูสิเนี่ย ดูเหตุการณ์บ้านเมืองก็เปลี่ยนไป นะเศรษฐกิจทุกอย่างก็ล่มไป การค้าขายอะไรก็ซบเซาลงกันไป ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ มันไม่มีใครห้ามได้ของแบบนี้ไม่มีใครก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาแบบนี้ได้เนาะ ในเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องอยู่ต้องอดทนต้องแก้ปัญหากันไป ต้องช่วยเหลือตัวเอง ทุกอย่างมันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองตนก็ต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นแหละ อะไรที่เคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเราก็ต้องประหยัดลงในเมื่อว่าบ้านเมืองเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เราก็ต้องเนาะ มันไม่ได้เกิดกับเราที่เดียวมันเกิดกันทั่วโลกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับกับมันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราร้อนรนไปก็เปล่าประโยชน์เราต้องกลับมาขบคิดว่าเอ๊ะเราจะแก้ปัญหายังไงเราจะเตรียมตัวรับกับมันได้ยังไง ก็ว่ากันไป ไม้พาเลทอ้อยก็พยายาม งานที่ทำก็พยายามทำให้ดีที่สุด จะขายได้ไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ เนาะ ถึงเวลาเราก็ต้องรู้ตัวว่าเราจะต้องเปลี่ยนอาชีพไหม จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอาชีพก็ลองวัดกันดูว่า3เดือน4เดือน6เดือนเนี่ยจะถึงข้างหน้าเนี่ย เราจะต้องทำยังไงอันนี้ก็วนมาอีกด้านหนึ่งของตลาดนะคะ วนมาถนนเส้นหนึ่งของตลาดนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวาลงไปก็จะเป็นตลาดสดแต่ว่าตลาดสดนั้น ช่วงนี้เขาก็ผู้คนก็ ช่วงเย็นเนาะมันก็ไม่ค่อยมีตลาดสดก็คือเริ่มปิดตัวแล้วก็ไม่ได้ขับวนไปตรงนี้ก็ได้วนรอบอันนี้วนรอบเมืองปะดัง ก็จะวนไปถึงสี่แยกไฟแดงปะดังเบซาจะมีสี่แยกไฟแดงที่เดียว ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าเมืองปะดังเบซาก็จะมีปั๊มน้ำมัน วนรอบเมืองเลยค่ะ เมืองปะดังเมืองเล็กๆวนใช้เวลาวนสัก15 นาที ก็ พอดีรอบหนึ่งพอดีอะ รอบหนึ่งพอดีเลยค่ะ อันนี้ก็จะมาถึงสี่แยกไฟแดง ตรงนี้ก็ปกติซ้ายมือนี่ก็เป็นห้างใหญ่นะคะขายสินค้าส่งมาเลผู้คนมาเลก็จะเข้ามาซื้อจับจ่ายใช้สอยนะคะทางด้านซ้ายมือนี่ค่ะตอนนี้ก็ปิดตัวค่ะ ปะดังเบซามีสี่แยกไฟแดงที่เดียวค่ะ ขวามือก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตท. มีที่เดียวเลยค่ะไฟแดงสี่แยกไฟแดง เป็นเมืองเล็กมากเลยค่ะ ดูที่เนี่ย ดูรถสิขนาดสี่แยกไฟแดงนะดูสิดูรถสิ มอเตอร์ไซค์ผ่านละคันหนึ่งสองคัน <laughs> โอ้ยไม่รู้จะอยู่ยังไงละเมืองประดังเราจะเงียบขนาดไหนเนี่ย ถ้ายิ่งโควิดระบาดหนักกว่านี้มันคงจะต้องเงียบกว่านี้มากเลยนะ เดี๋ยวว่างๆไม้พาเลทอ้อยก็จะมาดู รถเทรลเลอร์ที่บรรทุกสินค้ามาปกติจะเต็มถนนเลยนะ ก่อนที่จะเข้าด่านศุลกากรเนี่ยเดี๋ยวว่างๆไม้พาเลทอ้อยก็จะมาถ่ายให้ชมนะคะว่า หลังจากผ่านไปเนี่ย10 กว่าวันที่เขาล็อกดาวน์มาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น นะคะ แต่ยังไงเราก็ต้องสู้อ่ะต้องอดทนสู้กันไปอ่ะ เราจะไปไหนล่ะเพราะเราลงหลักปักฐานตรงนี้แล้วอ่ะ มันก็ต้องสู้กันไปทนกันไป ฝ่าฟันอุปสรรคกันไป จะช้าจะเร็วมันก็ต้องผ่านไปให้ได้อะ ผู้คนสูญเสียไปแค่ไหนแล้วมันก็ต้องผ่านไปให้ได้ไม่งั้นเราก็จะผ่านไปไม่ได้ความทุกข์ความโศกความเศร้าความหวัง มันเหมือนกับทุกอย่างมันก็มาประเดประดังเข้ามานะช่วงนี้นะ มาถึงถนนเส้นเดิมที่เราเข้าไปที่ตัวเมืองประดังนะคะ ตอนนี้ก็จะกลับออกไปแล้วนะคะ เนี่ยวนรอบประดังมีแค่นี้ค่ะ เนี่ยที่วนรอบประดังได้ก็มีแค่